บัดนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ สี่สิบสาม ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กาสินพิลา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิ สมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทสวดที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิ ธารมาโนทานิ ปริมีหิ จะทิสติ ยาวะชีวัง อะหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณคตัง สรณังคโต ปุเชมิ รัตนัตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทสวดที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตถคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิรัสสะ สุนันตุสัพพโมกทัง สักเคไกเมจรุเปคิริสิขารัตเต จันตลิเควิมาเนตีเประเทจคาเม ตลุวานะคะเหเนเคหวัตุหิ เคหวัตุวัตถุมหิเขเต ภูมาจยันจุเทวาชลธารวิสเม ยะขะคันทัปปนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนีวารวัจนังสทาโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโลอายัมพทันตา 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 บทสวดที่สี่ บทสวดบุพภาคะนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ดบทสวดติรัตนปานะ ปานามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสีละจิตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีละพิธิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวาหังสัมมาสมโมสริตวัตสุเว สุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตคุณโยภวสัพพวัตตังอัสุมิตยัมหิปิตเทวยะธาติทันเทเอกังวินาติทัตเตเลสมสัมภเวนะโลเกกถาจิตกิเลนจปตู ภูตังคัมภีรยานาวิสยังอติทุตถสัทถังวินยูหิปันทิตชเนหิ วิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันสุปรัปปนียังเกสันจิสุ ทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวิชนตายสุวิสุตัมปิสัพพสตังมนสิสุทธปสาททานังบุญญัตติกานามาสมุตตมาปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะจนะมุขะสารนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมรโสธนสิทธิยาจา สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมณียเมวะอิสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะรัตตินทิวังขณเนส สุนมัต สมนาภูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสัทธารตาจะบุญเยนะตัทธสุ ทัสุกเตนะสุขีสเมมุเตเชนะตัสสะตัสสะทาปิสุวัตทิโหนตุโยเจทธรรมวินัยมหิปัตมานัภูโตโลกุตลาภิสมัยโยนิยโตสุโภจังตัสโสปนิสยะจยายะอัตยัมปิโหนตุวัตถุตเยหิปริจิตโตสุปสาทกาโล บทที่แปดบทนมการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหะมาลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมรสปาสามินิโมจยันโตปะเปสิเขมังชนะตังวินยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนถันจานิ วินายะกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาจวินาเสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยะติสัสสุ ทัสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมัทธรสสาธลีสตาวโหสันติกโลสุกินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปาทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัมพันตรายาจวินาเสเมนตุสัทธัมมา สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปกิเลสเทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิเหตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสีลทิจริงตันเตชะสาเตชะสิทยะสิทธิโหนตุสัมพันตราจาติวินาเสเมนตุ บทสวดที่เก้าบทสวดนมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมะหิสโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทัพนะโมมหาสังคัสสปิวิสุทธิสาศีลทิฏฐิโนนะโมโอ มาตายารัสสะลาตานัตตยสะสาธุกังนะโมโอมากสิตสะตัสสะวัตุตยสัพปินะโมกะลัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปตังโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาตาโคจตุนังสุทาวาสาคายิกานังเทวานังเอตทังโหสิอยังโขภควาสกเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมันเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภเสยมติ อาตาโคตาเทวตาเสยตาปินามะภลวาปุริสุสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมินชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตตาโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวารสมิงเทวกายาสมคตาอคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปริสสะสังหันติอัตถาโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตัง อัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวเนตานิคะเหตวะอินทิยานิละคันติปันติตาติอัตโขปลาเทวตาสัพพวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเขตวา พีรังเขตวาปริคังอินทขีระอุหจมะมะเชเตจรันตสุธาวิมาลาจักขุมันตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปตังโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยสาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวววิสันติอนาคตมัทนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยสาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมานะสิกโรธาภาสิสมิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยะจะภูมิมาทัสสิตาเยสิตาคิ คิริคัปปะระ คัปปะรังมหิตตาสมหิตาอุสุสิหาวาสานีนาโลมหาสะ โลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรัตเวตตัวมันตยิสทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเตจะตปะมะกุลุนสุตมะพุทธศาสาสนังเตสัมปตุลหุยานะอมุนุสานัสสนังอปเกสตมันตักขุงสหสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหสานะมนุสานามัทขุงอปเกนันตมัทขุงทิสาสปาพุตาอาหุมสัจจสัพพังอมิญยะวาวะขีนะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนาถาภิกโวเยโวหังกิตยิสมิ กิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยักขากุมากบิรัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอเวกมุมภิกขุนังสิมันติงวานังจะ สัสหสาเหมาวตายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโน โมทานามาอภิกมุมภิกขุนังสิมันติงวานังสาตาคีราติสหสายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุมภิกขุนังสิมันติงวานังอิเจเตโสราสสหสายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุมภิกขุนังสิมันติงวานังเวสามินตาปัญจสตายะขานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุมภิกขุนังสิมันติงวานังกุมพิโรราชกหิโกวิปุลสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหสังยะขานังคุยิรปัสสติกุมพิโรราชกหิโกสุปะคะสิมันติงวานัง ปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติกันทปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหะพระหาวุอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามะอภิกมงภิกขุนังสิมันติงวานังทักขินันจาทิสังวิรูโหตปัสสาสติกุมกันหานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหะพระหาวุอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมงภิกขุนังสิมันติงวานังปัจจิมันจาทิสังราชาวิรูปโหปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหะพระหาวุฒนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุงภิกขุนังสิมันติงวานังอุตรัญจทิสัง ราชาคุเวโรตปัสสาสติยะคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสหะพระหาวุฒนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกมุงภิกขุนังสิมันติงวานังปุริมาทิสังทัตตาระโททักขิเนนะวิรูหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรันทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัคสูงมเนกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวัญจนิกาสทามายากุเกนตุวิกนตุวิภูจวิโตสหะจันทนุกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนะโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิโกเทวะทิมรุสุยวสัสสาเอเตจันเยจราชโนกันทัพพาสหาราชุพิโมทานามาอภิกมุงภิกขุนังสิมิติงวานังอาตาคูนภาสานาคัน เวสราสหตจกากัมพลสตตราอาคูปยาคสหายติพิยมุนาทัตตารธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอรามโนมหานาโคสุปะคะสมิติงวานัง เยนาคราชา ราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทัจจโขเวหายสาเตวานามัสสปตาติตาสุปนังอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเขมามกสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวรสหัตเทนะสมุทังอสุราติตาปาตาโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคัสสาเวปกิติสุจิจะปหารทูนมุจิสหะปตัญจะปริปุตนังสัพเพเวโรจนมกาสนหิ ตวาพลิงเสนังรังหุปันธมุปาคมุงสมโยธานิปันนันเตภิกุนังเสมติงวานัง อาโปจะเทวาปฏิวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุเมจยสห ยะสัสสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายะสพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโจชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานังเป็นตุจะเทวาสหารีจะอสมาจยุทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุรขิตานักขตนิปุรขิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสโทสกุปะคะปุรินโททัสเสเตทัสสากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานังอาทาคูสหภูเทวาชลมัคคีสิขาเลวะ อริตกาจโรชาจะอุมามุอุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาคูวัสวเนสิโนทัสเสเตทัสสากายาสัพเพสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาหิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวะเยจุโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังสิมันติงวานังสุกากลุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหะโสตาจะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวิสติทัสเสเตทัสสะ ทากายาสัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังสิมันติงวานัง เขมยาดุสิตายามาจตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาจุตินามาจะอาสวานิมานะมัตติโนอาคูอัตคูปรินิมิตาทัสเสเตทัถากายา สัพเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมุงภิกุนังเสมติงวานัง สัพเพเทสัพเพเตเทวนิกายาสัพเพนะตะวนินุนามันวายนะอาคันชุงเยเจนเยเททิสาสหะปวุฒาชาติมังเขลังอุคตินามาสาสวังพระเคโมคตาลังนาคันจันทวาสิตาติตังสุภามาสวัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสนันกุมโลติโสจะโสปะคาสิมิติงวานังสหสพามโลกานังมหาพามัมพิติตติอุปปันโนชุติมันโตวัตมากายโยยสัสสิโสพระเสถอิสราอาคูปันเจกาวะสาวัติโนเทสัญจมัสโตอาคาหาริโตปริวัตโต เตจะสัพสัพเพอภิกันเตชินเทเทวะสภามะเกวรเสนาอภิกามิปัสสะกันหสามัติยังเอสาคันหสาพันธสาลาเกนะพันธมัตุวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจคุจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปณินาสรมาหัจจะสรังกตวานะเพลวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตชีวิชุโกตถาสุปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสปัญจะ สัพพังอภิญญายะววกิจนะจกุมาตตุอมตยิสัทธาสวเกสัสเนระเตมรเสนาอภิกันตาเจวิชนะถาภิกขโว เตจะตปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนานังปิจาระเกหิปะกมุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวิสตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังเสวนาจะพารานังบิณฑิตานันจะเสวนาปูชาจะภูชนียานังอิตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาสวาโสจะอุเพจกตพญยตาอัตตาสัมมาปณิทีจะอิตมังคลมุตตมังปาหุสัจจันสติปัญจวินัยโยจะสุขิตัวสุภาษิตาจะยาวาจาอิตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธาทารสะสังฆโหอนาคูลาจะกัมมันตาอิตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตายาตกานันจะ กานันจะสังฆโหอนะ วัชชานิกามานิอิจมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปาปัจจมานาจะสัญญโม อัปปามาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวโตจะ สันตุทีจะกตัญญุตากะเลนะธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง อันติจะโสวัจจสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสัจกาฉะ กัจฉาเอตมังคลมุตตมังตะโปจะพามัจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิธัมจิตตังยสสะกับกัมมติอโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธะ มะปาลชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจีวิตังอิทะวาหูลังวาสกิสุวายังรัตนังปณีจังนะโนสมังอัฏฐสถาคเตนะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิระคัง อมตังปณีตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยังพุทธเสตัวปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตลิกันตลิกัญญะมาหุ สมาธินาเตนะสมโมนวิชติยันปิธรรมเมรัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยบุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาจตลิเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยา สุขัตสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอินัมปิสังเครัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะ ทันเหนะนิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะปัฏฐามุทานิพุติงพุทธ พุญชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหะเชียนทานิพันติทีรายะถาชัมยัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีจังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังสิเสโยยาจายังอิตลาปชาอัตตาทันตัสสะโพสัสสานิจังสัญญาตัจจนิโนเนวะ เนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหภามุนาเทจังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะสันตุโน บทสวดที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิติเมธังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถทุมเหมาอนุสาเวนามลัมปะมารยามา ติกรายะมาปฏิกสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมาอนัยคะเหนะมาอากาลปริวตะเกนะมาทิฏ ฐินิชานกันติยามาทัปปรูปัจจยะมาสมโนนะ โนคลุยะธาตุเมเหอัตนวะชเนยถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวิญญูคลหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปชะ เหยะเหยถายะถาทุมเหอัตนวชาเสยะ ชะเน ยาถาอิเมธัมมะอกุศลาอิเมธัมมะอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุป สัพปสัมปัชชะวิเหระยะถาติ บทสวดที่สิบห้าบทสวดอุปนิย ยสูตรอุปนิยติชีวิตมะปะมายุงทรูปนิตสานสันติจานาเอตังพยามรเนเปคมโนปุญญานิกยิรัถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตมะปะมายังทรูปนิตสานสันติจานาเอตังพยามรเนเปคมโนโลกามิสังปะชะ เหสันติเปโข โยทะกายนะสัญญโมวาจายะอุทจิตสาตันตัสสะเปสสะสุขายะโหติยังชีวีมโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุ ขะมาวะหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาสิพินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐาสิพินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมานัตตายถาปัญญายปัสสติอัฏฐาสิ อัฏฐาสิพินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกัฏฐานะเมเกทุติยังอหุตติกาเอตาทัญญายะเมธาวีตังปัญเหยะอปัณณกังพาหุงเวสานังยันติปะพะตานิวนานิจะอารามาลุขะเจตยานิมุนิสาพย พยตชิตาเนตังโขสนานังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสนมาคัมมะทัพพะ สัพพะทุกขปมุจจติโยจะพุนทันจะธัมมันจะ สังคัญจะสานังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะอติกมังอริยันจะอถังคิกังทุกขูปสามะคัมมินังเอตังโขสานังเขมังเอตังสนมุตตมังเอตังสนมาคัมมะสัพพะ ทุกขปมุจจติ บทสวดที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอจิตังนาวะคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งมองสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาทิตังปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัม มังตัถะตัถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเส เสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาติปิง อโหรตะมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตตโตติสัน โตอจิกเตมิมุตติผู้ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดที่สิบแปดบทสวด พิณหปัจจกเวคณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนัตติตัวเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมหิพยาธิอนัตติตัวเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตัวเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมปิเยหิมานา มานาเปหินานาภาโวมินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะกุมหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัญญาณัง วาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสมิ เราทำกันอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอมิหิปทินหัง ปัจจเวขิตัมพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกวันเถิด บทสวดที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสเพปิปานิโน อิตาวาตาจามิหิสัมปตังมุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันตยังพลังอรันตนันตเตชนะรักขังพลนิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบ บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา อันธมยังปฏิทานาคาถาโยมานามาเสยาเทวตาวิ สันติวิหารวสินีทุเปคะเลพุทธิกะเลจหิงตหิงตาธัมมัทะเลนะภวันตุปุชิตาโสทิงกะเลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปิติอุปสการามาจเทสานิขามาจอิสลาสัมปันนภูตาสุขิตาภวตุเต ชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสชชตาอัทโวปปันติกาวิญญาณิกันธรรมวรังปุจิตเตสัมเพปิทุกขสะกะเรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัสสราจบุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐยะจะหิตยะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยบัตเอทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานะคาถาอันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยมานามาเสบุญญัตสิทานิกัตสะยานัญญานิกตินิเมเตสัญจะปกิโนโหนตุ สัตตานันตปปานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงพ้นผู้มีส่วนแห่งบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจายัตถิถาวาคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นอัญเยมัชฌตะเวนิโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมันจตุโยนิกาปัญเจกตุโวลกาลาสังสารันตาภาวะพเวและมีเวียนตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะบุญญาณังอนุโมทานะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเตมปะทันจะปะโพนตุเตสาสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่พระเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดแต่จงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันมีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ รูปที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ครั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์จิตเจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน ชนะอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจริพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน